พิธีหมั้นที่แตกสลายกลางงาน ประชาชนหลายนัยน์ตาจับจ้อง ซินดี้ยืนอยู่ในชุดแต่งงานขาวสะอาด ความตึงเครียดรอบตัวเหมือนจะกลืนกินทุกอย่าง เสียงหัวเราะและคำอวยพรเงียบลง เมื่อประตูห้องโถงเปิดกว้างอย่างไม่คาดฝัน ไอเซนนั้นปรากฏตัวกลางงานด้วยใบหน้าที่เย็นชาและดวงตาคมกริบ สะท้อนแววตาคลั่งเพียงหนึ่งเดียว ถ้าเธอไม่แต่งกับฉัน ฉันจะลบทุกอย่างของผู้ชายคนนี้จากโลก คำพูดที่ดังก้องในโสตประสาท สร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคนยกเว้นซินดี้ เธอยืนอย่างไม่หวั่นไหว ราวกับท้าทายชะตากรรมนั้นตรงหน้า ความรู้สึกในใจที่ผสมปนเปทั้งความกลัว ความแข็งแกร่ง และความสงสัย เริ่มก่อตัวอย่างลึกซึ้ง เธอคิดว่าฉันจะกลัวนายงั้นเหรอไอเซน ซินเด้ตอบกลับด้วยน้ำเสียงนิ่ง และแววตาที่แสดงถึงความไม่ยอมแพ้ ไอเซนใบหน้าถอดสีจนเกือบขาวซีด ความคลั่งแคล้นพรั่งพรู จนทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง คำพูดแรกที่เขามอบให้ซินดี้ไม่ใช่คำรัก แต่มันเป็นคำสัญญาจะยังคงรุกไล่เพื่อให้ได้เธอมาไม่ว่าด้วยวิธีใด เธอจึงไม่อาจถอนตัว ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเริ่มต้นด้วยการต่อต้านและความตึงเครียดสุดขีด ขณะที่มือของไอเซนถือกระเป๋าเอกสารที่โยงใยกับอดีตสกปรกของครอบครัวซินดี้ ใจของซินดี้เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ การต่อสู้ในสนามธุรกิจเริ่มประทุขึ้นข้างหลังเงามืดของอำนาจและความกลัว เสียงหัวใจของผู้คนหลายชีวิตเต้นระริกในความมืดมิดของความลับและเกมจิตวิทยา ความจริงบางอย่างถูกซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียน เตือนให้ทุกคนไม่อาจวางใจได้แม้กระทั่งคนใกล้ชิด ซินดี้และไอเซนถูกดึงเข้าสู่เกมที่ทั้งคู่ต้องแลกทุกอย่าง โดยไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ที่พักใจอย่างบ้านเก่าและคาเฟ่เล็กๆ กลายเป็นสถานที่หลบหนีจากความปวดร้าว แต่ในหัวใจของทั้งสอง ความสัมพันธ์จากศัตรูและความเกลียด กลับแปลเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่ละเอียดซับซ้อน ใบหน้าที่เย็นชาเริ่มเผยความอบอุ่นที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน ไอเซนค่อยๆ เปิดเผยอดีตที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความทุกข์ที่ซ่อนเร้นไว้ ซินดี้ผู้มีเสน่ห์และเข้มแข็ง กลับซ่อนความกลัวและความลับของตัวเองเช่นกัน บทสนทนาในสภาพแวดล้อมที่ตกแต่งด้วยแสงไฟนุ่มนวลและสายฝนโปรยปรายทำให้ความรู้สึกของทั้งสอง แสดงออกอย่างชัดเจนผ่านสายตาและคำพูดที่ไม่จำเป็นต้องเอื้อนเอ่ย เสียงหัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงฝนโปรยหนักขึ้น ไอเซนหยิบเครื่องประดับชิ้นหนึ่งที่ซินดี้สวมไว้ออกมาอย่างประหม่าและถามเสียงแผ่วว่า นี่ของใครกันแน่ ซินดี้ตอบด้วยรอยยิ้มที่ซ่อนความเจ็บปวด มันคืออดีตที่ฉันไม่อยากจำ ในขณะที่ความลับอีกบทหนึ่งกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงโทรศัพท์ส่งเสียงข้อความเข้าอย่างไม่คาดฝัน และข้อความนั้นเหมือนระเบิดเงียบที่ทำให้ทั้งคู่ต้องหยุดชะงัก ที่ปลายทางคือคำถามที่ทุกคนรอคอย นายอยู่ไหน ซินดี้ และภาพสุดท้ายบนหลังคาตึกสูง ขึ้นให้เห็นเงาของใครบางคนที่กำลังจ้องลงมาผ่านแสงไฟสลัว รอวันที่ทุกอย่างจะถูกเปิดเผย และภารกิจแห่งการแก้แค้น ความรักและความลับจะเริ่มต้นขึ้นใหม่ หลังจากเสียงข้อความจากโทรศัพท์นั้นดังขึ้นในห้องอย่างเงียบงัน ราวกับว่าเวลาถูกหยุดนิ่ง ซินดี้ยังคงจับเครื่องประดับในมือด้วยนิ้วที่เริ่มสั่นเล็กน้อย ดวงตาของไอเซนทอดมองอย่างลึกซึ้ง เหมือนพยายามอ่านความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังมัน เสียงฝนที่โปรยปลายลงมาจากข้างนอกบ้านเก่า กลายเป็นพื้นหลังของความเงียบที่หนักอึ้งนี้ แสงไฟนุ่มนวลที่หลอดผ่านหน้าต่าง สะท้อนออกมาเป็นเงายาวจากวัตถุเล็กๆ ที่อยู่ในมือของซินดี้ นั่นมันหมายความว่าอะไร ไอเซนถามเสียงแผ่ว ราวกับกลัวคำตอบที่อาจจะเกิดขึ้น ซินดี้หลับตาลงช้าๆ เธอเคยพยายามเก็บความลับนี้ไว้ในใจมากว่าเป็นสิบปี แต่คำถามของไอเซนเหมือนปลดล็อกกล่องแห่งอดีตที่ฝังลึกไว้ มันคือจดหมายชิ้นสุดท้ายจากผู้หญิงที่เคยเปลี่ยนชีวิตฉัน แม่ของฉัน น้ำเสียงซินดี้เปลี่ยนจากนิ่งสงบ เป็นเปี่ยมด้วยความเจ็บปวดที่ถูกเก็บกดมานาน แต่แม่ฉันไม่เคยเล่าอะไรเกี่ยวกับความจริงที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วันนั้น ไอเซนมองหน้าเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสารและความสับสน แต่ก็แฝงไว้ด้วยแรงจูงใจที่ลึกซึ้ง ถ้าแบบนั้นทำไมเธอถึงยังไม่ยอมเปิดเผยมัน ทำไมต้องปล่อยให้ตัวเองถูกล้อมรอบด้วยเงามืดที่ไม่รู้จุดจบ ซินดี้ถอนหายใจอย่างหนัก ก่อนจะละสายตาจากหน้าจอโทรศัพท์ พร่าเลือนลางด้วยหยาดน้ำตาที่เริ่มไหลริน เพราะฉันกลัวว่าการเปิดเผยความจริงนั้นจะทำลายทุกอย่างที่ฉันพยายามสร้างขึ้นมาใหม่ และอาจจะทำร้ายคนที่ฉันรักรวมถึงนาย ระหว่างที่ซินดี้พูดจบ เสียงเคาะประตูเบาๆ ก็ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ไอเซนขยับไปเปิดประตูด้วยท่าทางระแวดระวัง พบว่าคนที่ยืนอยู่ข้างนอกไม่ใช่ใครอื่นไกล แต่เป็นพี่ชายของซินดี้ ผู้ที่ไม่เคยยอมรับในเส้นทางของน้องสาว และสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามที่กำลังเล่นเกมการเมืองในเงามืดนี้ มองตากันในความเงียบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แบบไม่ต้องพูดคำใด ๆ ไอเซนรับรู้ถึงแรงต้านในสายตาของชายคนนั้น แต่คำพูดของเขากลับออกจากปากเหมือนมีมีดคมแทงเข้ามาที่หัวใจ ซินดี้ เธอคิดจริงๆหรอว่าอดีตจะไม่กลับมาหลอกหลอน วันนี้เธออาจยืนที่นี่ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ยินเสียงเรียกของความจริงที่เธอพยายามลืมไป ซินดี้หันไปมองไอเซนด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยความเจ็บช้ำ และความเข้าใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อนกว่าแค่บุคคลสองคน และในความเงียบที่เกิดขึ้นทุกวินาที เสียงหัวใจของทั้งสามคนเต้นระรัวเป็นจังหวะเดียวกับเสียงฝนที่ยังคงโปรยปรายอย่างไม่หยุดหย่อน ภาพย้อนหลังกลับไปยังตอนที่ซินดี้วัยเด็ก นั่งข้างๆแม่บนเตียงโรงพยาบาล แสงสีเทาครึ้มปกคลุมใบหน้าของเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่รับรู้ถึงความเปราะบาง และความลับบางอย่างที่ยังไม่มีใครกล้าพูดถึง การเปรียบเทียบระหว่างอดีตที่อ่อนแอ และปัจจุบันที่แข็งแกร่ง ยิ่งทำให้บทสนทนาในวันนี้มีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก บางทีแม่อาจจะรู้ว่าความลับที่ซ่อนไว้นั้น มันจะนำพาเราไปในเส้นทางที่แตกต่าง จากนี้เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเราจะสู้กับอดีต หรือปล่อยให้มันทำลายเราทั้งหมด ไอเซนพูดด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความเปราะบางที่แท้จริงในตัวเขา เพียงแต่มันถูกปกปิดไว้ภายใต้ใบหน้าที่แข็งกร้าว ซินดี้ค่อยๆหันกลับมามองพี่ชายของเธอด้วยความมุ่งมั่น น้ำตาที่ร่วงหล่นก่อนหน้านี้ถูกแทนที่ด้วยประกายไฟแห่งความตั้งใจใหม่ เธอพูดเสียงเรียบ แจ่มชัดแต่ทรงพลัง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม วันนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาเป็นตัวแทนอดีตของฉันอีกต่อไป ช่วงเวลานั้นเอง แสงไฟภายในห้องสลัวลงชั่วคราว ก่อนจะกลับมาเป็นปกติ ความมืดและแสงสร้างเงาซ้อนทับบนใบหน้าของทั้งสามคนที่ยืนหยัดอยู่ตรงนั้น ทุกสายตาต่างจับกันในความเงียบที่หนัก ขณะที่กล้องตัดไปที่หลังคาตึก นอกหน้าต่าง เงาของผู้ชายที่เคยจ้องจากภาพสุดท้ายยังคงนิ่งสงบ มือกำแน่นราวกับถือกุญแจสำคัญบางอย่าง ที่พร้อมจะพลิกสถานการณ์ทั้งหมด รอยยิ้มเย็นชาที่ไม่ได้เปิดเผยความจริง เพิ่มความลึกลับ และคอยเป็นเครื่องเตือนใจว่า นี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นของเกมอำนาจ ที่เต็มไปด้วยความรัก ความแค้น และความลับที่ไม่มีวันจบสิ้น